หมอคุยข่าวสนับสนุนโดย ออวิเต้ นวัตกรรมเพื่อความกระจ่างใส ที่ได้รับการวิจัยและพัฒนาด้วยเทคโนโลยีที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะจากประเทศเกาหลี เริ่มต้นช่วงหมอคุยข่าวของเราค่ะ สนับสนุนโดย ออวิเต้ นวัตกรรมเพื่อความกระจ่างใสจากประเทศเกาหลี เดี๋ยววันนี้เราจะมาเผยความกระจ่างใสที่ใบหน้า ด้วยปากสวยๆที่คุณหมอบอกคนปากดีต้องมีโหงวเฮ้งยังไงนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ข่าวของเราก็เลยเกี่ยวข้องกับปากค่ะ แต่เป็นเรื่องราวที่สุดช็อกอีกแล้ว
อืม
จากสาวพม่าคนหนึ่งเนี่ยเขาถ่ายคลิปลง TikTok รีวิวการทำปากกระจับอ่า
อืม
ไม่ได้ไปหาหมอนะคะ ทำด้วยตัวเองคุณหมอคะ
อืม
โดยการไปจับผึ้ง คีบไว้แล้วเอามาต่อยปาก เพื่อให้ได้ปากที่เป็นกระจับ เขาบอกว่าตอนนี้เจ็บมาก <laughs> ในคลิปคือบอกเจ็บมาก แล้วน้อง น้องเขาก็โพสต์ไว้ด้วยว่าอย่าหาทำ <laughs> คือเจ้าตัวทำเองแล้วคงทนความเจ็บปวดไม่ไหวคุณหมอก็เลยบอกว่าถึงจะสบายดีแต่ตอนนี้เจ็บมาก
เออค่ะ
เขาบอกอย่างเงี้ยในคลิปนะคะ ก็เลยต้องมาถามคุณหมอว่าเอ๊ะจริงๆเนี่ยผึ้งมันอันตรายมันมีพิษไม่ใช่เหรอคะ
โอ้โหดีนะไม่ตาย
อันตรายถึงตายได้เลยเหรอคะเนี่ย
อันตรายถึงตายได้คุณนะ เพราะมันจะมีกลุ่มคนไข้ที่แพ้ผึ้งแพ้พิษของผึ้งเนี่ยแล้วก็สามารถจะทำให้ถึงแก่ชีวิตได้
โอ้โห ค่ะ
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่ผึ้งต่อยเนี่ยอาการของความรุนแรงก็จะต่างกัน
อื ม ค่ะ อืม
มีตั้งแต่แบบรุนแรงน้อยๆจนกระทั่งโดนไอ้พิษของเหล็กใน
ค่ะ
ของผึ้งยิ่งถ้าโดนหลายๆตัวเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้
อืม ค่ะ
ซึ่งปฏิกิริยาของมันเนี่ยอาจจะอยู่นานเป็นสัปดาห์ก็ได้ในกรณีของคนที่แพ้เยอะๆหรือบางทีก็ลุกลามออกเป็นบริเวณกว้างก็คือไม่ใช่บวมเฉพาะแค่ปากอาจจะบวมหน้าบวมคอบวมอะไรไปด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
มันก็จะรุนแรงได้เลยจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราโดนผึ้งต่อยคุณแนนเคยโดนไหม
ไม่เคยค่ะ
อ่ามันจะเหมือนกับเราโดนเข็มแทง
อืม
ปุ๊บหนึ่งแล้วก็ปวดร้อนตรงบริเวณนั้นขึ้นมาแล้วบางคนก็จะมีอาการคันแล้วก็เป็นตุ่มบวมแดงขึ้นมาแล้วผิวหนังรอบๆก็จะสีขาวๆก็คือต่อยปุ๊บเนี่ยปวดเจ็บแล้วก็หายเป็นในเวลาไม่กี่ชั่วโมงเจ้าส่วนใหญ่พวกนี้คือกลุ่มที่อาการไม่รุนแรงแต่ว่ามันจะมีกลุ่มคนที่อาการรุนแรงมากๆพวกนี้มันก็คืออาจจะเกิดมีหายใจไม่ออก
ค่ะ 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 อ
อ่อืนเพลียหมดแรง
ม ค่ะ
หรือหายใจลำบากหรือบางทีอาจจะมีหายใจมีเสียงก็คืออาการแพ้เสียงแหบพูดไม่ชัดเพราะอะไรเพราะว่าข้างในมันบวมไปหมดลิ้นบวมคอบวม
อืม ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีความผิดปกติของสัญญาณชีพอย่างเช่นหัวใจจะเต้นเร็ว
ค่ะ
ชีพจรเต้นเร็วหรืออาจจะมีคลื่นไส้อาเจียนถ่ายท้องร่วมไปด้วยก็คือเป็นอาการของกลุ่มของคนที่มีอาการแพ้
อืมอืม ค่ะ
หรือจะมีปวดศีรษะหน้ามืด หรือกระวนกระวายหรือว่าไม่รู้สึกตัวหรือว่าหมดสติได้
ค่ะ
เนี่ยคือแบบเป็นประเภทที่แพ้รุนแรงอ่า
รุนแรง ก็คืออาการก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคน่
ใช
ว่าจะมากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าเกิดว่าอาการที่มันเริ่มแบบไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้ว
อืม
จริงๆโดนผึ้งต่อยควรรีบไปพบแพทย์ใช่ไหมคะคุณหมอ
ตายได้ตายได้
อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้
ใช่
อย่างนี้ถ้าเกิดเราโดนผึ้งต่อยเนี่ย
ใช่
แพทย์เขาจะทำการรักษาด้วยวิธีไหนคะคุณหมอคะ
การรักษาจริงๆขึ้นกับความรุนแรงของที่เป็นแต่ว่าโดยทั่วไปถ้าสมมุติว่าเราโดนต่อยลงไปปุ๊บเห็นมีเหล็กในอยู่
อืมค่ะ อ่า
เอาออกก่อนเลย
เหมือนที่เด็กๆเขาบอกเอารูกุญแจกดให้เหล็กในมันออกแบบนี้อืมค่ะ
ใช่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 เหล็กในมันออกนี่แหละนี่แหละแล้วก็ล้างทำความสะอาดคือถ้าเป็นไม่เยอะเราก็แค่เอาน้ำแข็งประคบนะคราวนี้แต่ถ้าสมมุติว่ามีอาการคันห้ามเกา
ค่ะ
เราอาจจะต้องไปซื้อยาแก้แพ้ยาแก้ปวดตามร้านขายยาเนี่ยมารับประทานนะจะเป็นพาราหรือว่ายาแก้แพ้อื่นๆก็จะช่วยลดอาการลงหรือบางทีอาจจะต้องทายาพวกยากลุ่มสเตียรอยด์ซึ่งมันช่วยลดอาการคันลดอาการแพ้พวกนี้ได้นะแต่ว่าอย่างไรก็ดีถ้าเรามีอาการมากๆเนี่ยหมอแนะนำเลยหาแพทย์
ค่ะ
เพราะว่านอกจากอาการแพ้ที่มันเกิดจากตัวผึ้งแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยคันมากๆเราก็ไปเกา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 จนกระทั่งเกิดกลายเป็นแผลแล้วก็มีเชื้อโรคซ้ำเติมเข้าไปแล้วก็ทำให้เกิดปัญหาได้
อืม
งั้นถ้าบวมมากต้องสังเกตยิ่งถ้าไปอยู่ที่นิ้วนิ้วอะไรพวกนี้สมมติโดนต่อยปุ๊บรีบถอดก่อน
ค่ะ ใส่วงใส่แหวนรีบถอดก่อนเลย
พอมันบวมมากๆเนี่ยมันจะรัดแล้วทำให้เลือดไม่เดิน
อ๋อเลือดไม่เดิน
แล้วคนไข้ก็จะปวดมาก
ค่ะ
แล้วก็เบื้องต้นเราอาจจะซื้อยาทานก่อนได้เลยถ้าสมมุติว่าอาการรุนแรงมากแนะนำหาแพทย์เลยเพราะว่าพวกนี้อย่างที่บอกว่ามันเป็นสัญญาณของการแพ้ซึ่งอาจจะทำให้เกิดนำไปสู่การเสียชีวิตได้
อือหือ เพราะฉะนั้นแล้วย้อนกลับไปที่ข่าว
อืม
<laughs> อย่างที่ในคลิปเขาบอกว่าอย่าหาทำ อันตรายมาก
อันตรายมาก
โอ้ คือเขาอาจจะเป็นผู้นำที่ไม่มีใครตามนะคะแต่จริงๆก็ต้องเอาข่าวนี้มาเล่าว่าบนโลกนี้มีอะไรแปลกๆ
<laughs> ใช่
อ่ะ วันนี้ก็ได้
โอเค
อีกหนึ่งอุทาหรณ์ดีๆจากข่าวที่มันเกิดขึ้นจริงบนโลกใบนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าคุณอยากปากสวยปากอวบอิ่มปากเป็นกระจับปากมีโง่เฮงที่ดี คุณต้องดูช่วงหน้าของเรานะคะเดี๋ยวกลับมาวันนี้น่าสนุกแน่นอนพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาคุยกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ